ฆ่าพระตอนนี้เกือบ20กว่ารูปนะ ที่ทั้งโดนบาดเจ็บทั้งนั้นกับเกือบ20ขบวนการเนี่ยเขาได้แล้ว เขาได้โดยนะ ข้าราชการก็เป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่ในพื้นที่ ในด้านเศรษฐกิจเขาก็ขายที่ขายของกันไว้ตามฟุตบาทตามอะไรตลาดนัดอะไร ชาวพุทธไม่สามารถลงไปแทรกเข้าไปขายได้เลยแทรกเข้าไปเขายิงทิ้งเขายิงทิ้งเขายิงทิ้ง เห็นไหมมันก็ได้เขาโดยเขาทำอันนี้เขาทำอะไรก็ได้นะเนี่ยเขามาหามาขึ้นหมากมาขึ้นมะพร้าวมาขึ้นเงาะผลไม้มาหาเศษเหล็กในพื้นที่คนพุทธนี่เขามาหาแบบสบายๆเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายแต่ถ้าคนพุทธเข้าไปชุมชนที่เป็นมุสลิม อาจจะออกอาจจะไม่เกิน3 วัน หรืออาจจะไม่เกิน3 เที่ยว เรียบร้อย ดังนั้นโดยพฤตินัยเขาครองแล้วเขาครองได้แต่โดยนิตินัยคือสามารถที่จะแบ่ง เขตปกครองพิเศษได้